จังหวัดร้อยเอ็ดตั้งอยู่ตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะภูมิประเทศโดยทั่วไปเป็นที่ราบสูง มี ยี่สิบ อำเภอ หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตำบล สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด หมู่บ้าน มีประชากร หนึ่งล้านสามแสนเศษ อาชีพส่วนใหญ่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร ตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด หนึ่งใน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม ตำบล มี สิบสาม หมู่บ้าน ตั้งทางทิศใต้ของจังหวัดร้อยเอ็ด อยู่ในเขตทุ่งกุลาร้องไห้ ห่างจากจังหวัดประมาณ เจ็ดสิบ กิโลเมตร ผู้นำตำบลดงครั่งน้อย อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ด ได้เข้าร่วมโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากเข้าร่วมโครงการได้ร่วมกับผู้นำชุมชน ประชาชนในชุมชน และภาคีการพัฒนาที่เกี่ยวข้อง โดยใช้หลักบวร บ้าน วัด โรงเรียน ราชการ ใช้พลังชุมชนในการพัฒนาชุมชน โดยผู้นำทำก่อน เป็นต้นแบบและขยายผลไปทุกครัวเรือน จนได้รางวัลเชิดชูเกียรติ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงดีเลิศระดับประเทศ เงินรางวัล หนึ่งล้านบาท เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม โดยผ่านกิจกรรมฐานการเรียนรู้มีชีวิตดังนี้ หนึ่ง ฐานเรียนรู้ผู้นำต้องทำก่อน ผู้นำชุมชนทุกคนปลูกผักสวนครัวเป็นแบบอย่างของชุมชน สอง ฐานเรียนรู้ถนนกินได้ ปลูกผักสวนครัวริมถนนทั้ง สิบสาม หมู่บ้าน สาม ฐานเรียนรู้หมูพร้อม ผักพร้อม หมู่ที่ สาม สี่ ฐานเรียนรู้เห็ดพร้อม แมลงพร้อม หมู่ที่ สิบสอง ห้า ฐานเรียนรู้ป่าพร้อม บัวแดงพร้อม หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ เก้า หก ฐานเรียนรู้กบพร้อม หมู่ที่ สี่ เจ็ด ฐานเรียนรู้เมล็ดพันธุ์พร้อม หมู่ที่ สิบสอง และเป็นศูนย์แบ่งปันเมล็ดพันธุ์ต้นกล้าจังหวัดร้อยเอ็ด ฐานเรียนรู้ไก่พร้อม ไข่พร้อม หมู่ที่ ห้า หมู่ที่ หก หมู่ที่ แปด หมู่ที่ สิบ หมู่ที่ สิบเอ็ด หมู่ที่ สิบสอง เก้า ฐานเรียนรู้ผักชนะ ปลูกผักทุกครัวเรือน วัด โรงเรียน องค์การบริหารส่วนตำบลดงครั่งน้อย แปลงโคกหนองนา และพื้นที่สาธารณะ สิบ ฐานการเรียนรู้ตลาดแห่งน้ำใจคนไทยไม่ทิ้งกัน ตำบลดงครั่งน้อย อาหารพร้อม หมู่ที่ หนึ่ง หมู่ที่ สอง หมู่ที่ เก้า สิบเอ็ด ฐานเรียนรู้จัดการสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน กิจกรรมถังขยะเปียกรักโลก การบริหารจัดการขยะทั้ง สิบสาม หมู่บ้าน ธนาคารขยะหมู่ที่ แปด การทำปุ๋ยอินทรีย์ทุกหมู่บ้าน สิบสอง กิจกรรมปันรักปันสุข เป็นการบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง พืชผักสวนครัวในชุมชน ให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า และผู้ด้อยโอกาสทั้งในและนอกชุมชน
การพัฒนาคือ ตำบลโนนข้างน้อยของเรามีผู้นำนะครับที่เข้มแข็งมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง โดย ตลอดระยะเวลาอยู่แล้วนะครับในการพัฒนาโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับเข้ามาพื้นที่ตำบลโนนข้างน้อยตำบลเรานะครับเป็น ได้รับโอกาสนะครับได้เป็นตัวแทนเข้าประกวดนะครับผู้นำชุมชนแต่ละหมู่บ้านทั้งสิบ ห้าท่านนะครับผู้นำการเปลี่ยนแปลง ได้วางแผนแล้วก็ ดำเนินการกิจกรรม นะครับให้ แต่ละหมู่บ้านนะครับได้ไปขยายผลส่งต่อกับชุมชนนะครับแล้วก็ได้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง นะครับชุมชนตำบลโนนข้างน้อยหรือว่าใน ตำบลเรานะครับก็มีโครงการหลายๆโครงการนะครับที่ นำมาพัฒนาไม่ว่าจะเป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับพวกผักปลอดสารพิษ ปลูก ผัก หน้าบ้านหลังบ้านนะครับอย่างน้อย หมู่บ้านละสิบชนิดสภาพชุมชนตำบลโนนข้างน้อยนะครับแต่ก่อนนะครับเป็นพื้นที่นะครับที่แห้งแล้งนะครับไม่ ได้มีการส่งเสริม นะครับในการพัฒนา ช่วงระยะหลังนะครับมีการทางพัฒนาชุมชนนะครับได้มีการส่งเสริมนะครับ ให้มีการปลูก ผักนะครับสร้างความมั่นคงทางอาหารนะครับ ทีนี้ชาวบ้านเราก็เลยได้รับโอกาสจากหน่วยงานต่างๆนะครับภาคีเครือข่ายนะครับมา ไม่ว่าจะเป็นขุดบ่อเลี้ยงปลาในที่นานะครับในที่สาธารณะต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ตำบลโนนข้างน้อยเรามีการพัฒนาทุกครัวเรือนนะครับในตำบลเรานะครับจะมีการเลี้ยงสัตว์ปลา กบ ไก่ วัวนะครับ หมูนะครับซึ่งนะครับหมู่แปดของเรานะครับ พลแท่นนอกก็มี การ โรงรับซื้อขยะ เป็นเป็นรูปธรรมนะครับทุกหมู่บ้านจะมีที่รับซื้อขยะนะครับโดยมุ่งเน้นนะครับ ให้คนในชุมชนนะครับเก็บขยะแยกขยะแล้วก็มาขาย จุดเด่นนะครับ ผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับที่เป็นรูปธรรมจริงๆนะครับที่ จะมีถนนกินได้ นะครับแล้วก็ปุ๋ยผลิตปุ๋ยชีวภาพอินทรีย์นะครับแปรรูปอาหารครับซึ่งที่บ้านพลหาดนะครับหมู่ที่สิบสองนะครับก็มี กิจกรรมหลายๆอย่างนะครับโดยเฉพาะการปลูก ผักปลอดสารพิษส่งเครือข่ายนะครับ ศูนย์กระจายสินค้าขอนแก่นนะครับโลตัสหรือว่าโรงพยาบาลนะครับเราเป็นเป็นผู้ส่งนะครับจะจะมี รถมารับ ทางพระราชชุมชนนะครับก็ได้มาสนับสนุนนะครับกิจกรรม หลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นการปลูก พืชสมุนไพรนะครับต้านโควิดนะครับ การแบ่งปันนะครับในช่วง วิกฤตโควิดก็มีการแบ่งปันอาหารข้าวสารอาหารแห้งผัก ปลอดสารนะครับให้กับโรงพยาบาลต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลสนามโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งโคกหนองนาโมเดลนะครับเป็นโครงการที่ดีมากนะครับตำบลหนองข้างน้อยของเรา มีอยู่สิบเจ็ดแปลงสิบแปดกับ ซี แอล เอ็ม นะครับสิบห้าไร่ก็ถือว่าเป็นโครงการที่ ตอบรับดีนะครับคนในชุมชนในตำบลเนี่ยมีความต้องการ เป็นอย่างมากนะครับซึ่ง ช่วงนี้ก็มีโคกหนองนาโมเดลหนึ่งไร่มาต้องขอขอบคุณ กรมการพัฒนาชุมชนนะครับที่สนับสนุนโครงการดีๆกราบขอบพระคุณท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะครับ ที่ให้โอกาสแล้วก็ มีโครงการดีๆนะครับให้กับ ชาวเกษตรกรของเรานะครับซึ่งเป็นโครงการที่ ตรงประเด็นเลยครับการเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับคือ ผู้นำจะต้องลงมือทำก่อนนะครับให้คนในชุมชนได้เห็นแล้วก็ได้ปฏิบัติตามนะครับ อย่างน้อยๆนะครับผู้นำต้องทำก่อนนะครับ
จากการขับเคลื่อนกิจกรรมสร้างความมั่นคงทางอาหาร สร้างสิ่งแวดล้อมให้ยั่งยืน สร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ของผู้นำชุมชน และประชาชนตำบลดงครั่งน้อย ที่ทุกคนมีส่วนร่วมคิด ร่วมวางแผน ร่วมพัฒนา ร่วมรับผลประโยชน์ ร่วมติดตามประเมินผล โดยใช้หลักบวร การบูรณาการการทำงาน ใช้ทุนชุมชนในการน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในการขับเคลื่อนทำให้ประชาชนตำบลดงครั่งน้อย มีความมั่นคงทางอาหาร คนในชุมชนลดรายจ่าย และมีรายได้เพิ่มขึ้น มีภูมิคุ้มกันและสิ่งแวดล้อมที่นำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน เป็นชุมชนสีเขียว มีการแบ่งปัน มีความเกื้อกูล มีความรักความสามัคคีสืบไป